โคตรมหากาพย์นอนฉียังไงวันนี้ก็ตึงแล้วก็ตึงให้สุดเลยละกัน
ก็จัดไปเลยละกัน
ก็ไม่รู้นะว่าเขาคิดอะไรอยู่เอาแรดมา off แต่ถ้าเอาแรดมา off แล้วก็
ก็จัดไปเลยละกัน
ก็
เอาไปเลยละกัน
มังกรเล็กมันถือว่าเป็นศักดิ์ศรีของ off แต่ถ้าคุณกล้าเสี่ยงก็
จัดไปเลยละกันตุยไปเลยละกัน
ก็ ได้ยินข่าวว่านาคอสซีซั่นนี้โหด
จัดก็จัดไปเลยละกัน
มองเท่งไปเลยละกัน
ผมใส่ได้หมดละครับไม่ว่าจะอยู่กันกี่คนหมู่หรือเดี่ยวแต่ถ้ามาหมู่เยอะขนาดนี้ก็ตายไปเลยละกัน
ชาวพนักกิจศพไปเลยละกัน
นี่นี่แถวนี้มีใครเป็นลูก จี เอ็ม หรือเปล่านี่ไง
ฉันเอง
ลูก จี เอ็ม เหรอ
ก็ต่อยลูก จี เอ็ม ไปเลยละกัน
พอดีซุ่มพุ่มแล้วเขาจับไต่ได้เอาก็ใส่ไปเลยละกันขอบคุณมากนะน้องเอ๋กูรอดได้ไงวะเนี่ย
อิลูเมียค่ะ
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้จะหนีไปไหนแอบโอ๊ยเยอะไม่เป็นไรเอาแค่นี้ก็พอแล้วโอ้เฉียด
เอ๊ะ อะไรวะ ก็เกรงใจทีมเขาบ้างถ้าไม่เกรงใจก็ตุยไปเลยละกัน
ว้าวพวกคุณมาล้อมผมอย่างเงี้ยถือว่าพวกคุณต้องการที่จะเซตหย่อผมนะเนี่ยก็จัดไปเลยละกัน
โอ้เฉียด ลงไปนอนเลยละกัน
เล่นฉี่สักทีจังหวะโชว์เทพมันต้องมาสิวะก็จัดเลยละกันตุยไปสองเออ
นี่ พี่ไหวเหนือสายน้ำ โอ้ ผิวไหวเหนือสายน้ำกูผิวไหวเหนือสายน้ำกูผิวไหวเหนือสายน้ำผิวไหวเหนือสายสายสายลาหัวกูเจ็บ
กำลังจะวาร์ปกลับบ้านดีๆแต่เจออลิเก่าก็จัดเลยละกัน
โอ้เจี๊ย แลดก็กำหมัดเลยละกัน
บุกมาถึงป่าคนอื่นแบบนี้ไม่เกรงใจกันเลยนะก็จัดไปเลยละก
อย่านะ โอ้เฉียด เจ๋งเหรอั
น จะเอ๋มาขอเวลาขอเวลาตั้งตัวหน่อยสิวะก็จัดไปเลยละกัน
ว่าไงนี่ จะไปไหนโอ้เฉียด ก็รอดไปเลยละกัน
ว้าวเจอหน้าเพื่อนสนิท <laughs> ก็จัดไปเลยละกันนะเพื่อน
โอ้เฉียด ค่าซาลาเปาที่มึงติดกูอยู่ยี่สิบกูคิดดอกเบี้ยเพิ่มเป็นสองแสน
นาคลอสที่เขาว่ากันว่าพลิ้วพลิ้วก็ไม่ต้องขยับไปเลยละกันนะเพื่อนนะ
ผิวไหวเหนือสายโอ้เฉียด โอ้สาย สวยครับเอ๋สวยครับ
อิลูเมียค่ะ แล้วก็ชนะแบบ easy เลยละกัน
กูก็เริ่มรำคาญแล้วละกัน
งั้นก็จัด เอ็ม วี พี ไปเลยละกัน
จบได้ก็ดีรำคาญรำคาญละกัน โอ้ในทีมมีแต่ผู้หญิงนี่หว่ามินหามันฆ่าไปเกือบยี่สิบโอ้โห